สวัสดีค่ะมือนี่ก็มาพบกับซาสุสวินภาพเพิพ่มในตานแดนอีกเช่นเคยนะคะ Hello everyone นะคะ i a t watermelon show นะคะแตงโมนะคะ <laughs> กินแตงโมโชว์นะคะ Watermelon born is very lucky ก็คือแตงโมหลูกใหญ่มากค่ะ Very sweet นะคะ Very sweet tasty นะคะก็คือรสชาตินะคะรสชาติหวานมากนะคะ มื่อกี้ก็ว่าไม่ยังหลค่ะท่านผูชมนะคะตอนแรกตั้งใจจะออนซอสนะคะแต่ว่านะคะ <_ Schmidt> เน็ตบแรงนะคะก็เลยมากินแบบนี้แทนนะคะตอนเลยต้องมาอัดคลิปค่ะพ <_ EN> ร้อมกับวันนี้ก็เห็นปะคะใส่ช่อนเจาะัังซีแล้วคะ่ะกลวงๆเลยนะคะ หวานนะคะหวานมากเหมาะสําหรับอากาศแบบนี้นะคะร้อนอากาศร้อนมากค่ะวันนี้ก็จะมาสอนภาษานะคะจริงๆแล้วก็คืออันจะให้วันละคานะคะเพราะว่าครั้งก่อนให้ไปแล้วนะคะคําว่าโอ้ลานะคะ this one language a day นะคะก็คือสอนวันละคำแต่ว่าวันนี้ให้ซ้มคำนะคะ บอกไปจังสันล่ะค่ะเกินเริ่มต้นนะคะเพื่อเพื่อสาวตางชาดนะคะสงสัยว่าทํะไรนะคะเพราะว่าแฟนคลับปุ้ยช่วงนี้ก็คือคนตันชาดไลค่ะเพื่อบวกหูเรืองปุ้ยก็เลยบอกเป็นอันหัวขอไหวเล็กน้อยค่ะภาษาสเปนนะคะกินแตงโมก็คือโกเมสซันเดียนะคะกินแตงโมง่ายๆเลยค่ะซันเดียนะคะอันนี้ซันเดียนะคะตกเียงดังมากเห็นไหมคะลูกมันกระแดงว้าชํำเลยค่ะ เอาไปแช่ตัวเย็นหวานดีเย็นด้วยนะคะกินแล้วสดชื่นนะคะเฟรชก็คือทันทีทันใดนะคะโอเคค่ะภาษาสเปนนะคะスペインスペニสนะคะวันนี้นะคะให้สามคำเลยนะคะคำแรกนะคะก็คือสวัสดีตอนเช้าสวัสดีตอนสายและก็สวัสดีตอนกลางคืนนะคะนั่นก็คือ ่าแปลเป็นไทยคือเอ้ยก็มันก็แปลเป็นไทยอยู่แล้วเนาะคำๆอีกแล้วนะคะซาสเรนนะคะโอเคค่ะเริ่มต้นกันเลยนะคะอ่าอย่างเช่นคําว่าสวัสดีตอนเช้านะคะโดยปกติแล้วนะคะคําว่าโอล่ะนะคะมันก็คือเป็นคําทักทายนะคะเหมือนกันกับคําว่าเฮลโลนะคะซึ่งเวลาเราเดินผ่านนะคะเดินไปไซกันแล้วแต่นะคะคํานี้ตรงใช่นะคะจะรู้จักหรือไม่รู้จักกระช่างนะคะก็ต้องพูดคําว่าโอล่าไ้ก่อนนะคะ แล้วก็เวลาคนที่มาเฮื่อเฮาคพอ,อก,กัน,นะคะ่ะจนมากเราคำหนีก็คือเป็นคำทักทายโอ้ล่ะนะคะก็คือคำหนีเลยค่ะจะรู้จักสนิทหรือไม่สนิทคำนี้ก็ต้องใช้นะคะพูดกันโดยทั่วไปในสเปนค่ะแล้วก็ทีนี้เราก็จะมาแยกคำกันนะคะสำหรับคำสวัสดีตอนเช้าสวัสดีตอนสายนะคะสวัสดีตอนกลางคืนนั่นก็คือราตีสวัสด์นั่นเองนะคะเรามาฟังกันเลยค่ะถ้าเราพูดแบบช้าๆนะคะคำว่า Buenos dia นะคะมันก็จะมันก็จะได้ได้ยินไปมันก็จะอ่านแบบนี้นะคะมันจะอ่านแบบว่า b u e s b u e n a s d i a b u บูบูเอเนสนะคะลืมลืมนะคะ b u e n a s d i a นะคะมันก็จะเป็นเป็นบูนะคะบูเอ e, เพราะว่าเวลาที่เราสะกดนะคะก็คืออ่าบีนะคะ B U E นะคะ NOS นะคะก็คือบุยนสนะคะแต่อย่าลืมว่านะคะภาษาสเปนนะคะเขาอ่านอันพยัญชนะไม่เหมือนกันกับเราดังนั้นเวลาที่เราออกเสียงนะคะถ้าเราอ่านช้าๆนะคะมันจะไม่ได้ยินเป็นคำว่าถ้าเราออกช้าๆมันจะไม่ได้ยินเป็นเป็นคำว่าบุยน่ะเอ้บุยนอสนะคะมันจะได้แยกเป็นคำๆมันก็จะเป็นบูนะคะบูเอโนสบูเอโนสนะคะบูเอโนสเดียนะคะ มันก็จะได้ยินแบบนี้นะคะนั่นก็คือสวัสดีตอนเช้านะคะสกดต,กต,กต,เ,ตเต็มคำกันเลยดีกว่านะคะ Buenos นะคะ Buenos นะคะถ้าอ่านช้าๆเป็นแบบนี้นะคะ่ะย้ำเน็ตหนึ่งนะคะเพราะตัวปุ้ยเองเวลาอ่าน,นะคะอ่านเร็วๆมัจ่จเสดวอาที่เราพูดเร็วๆนะคะมันจะได้ยินเป็นคําว่าบุยไปเลยนะคะมันจะไม่ใช่ Buenos นะคะมันจะเป็นบุยนะคะโดยปกติแล้วปุ้ยฟังๆจากที่ปุ้ยสนทนานะคะ เขาใจกันบ่ะคะสกดเต็มๆคำ b u e นะคะ n o s นะคะ d d นะคะ i a s นะคะก็คือเดียนะคะ boy buenas dia โอเคข้ามไปนะคะทีน,นี้พอมาสวัสด,ดีตอนสายนะคะสวัสด,ดีตอนสายนะคะมันก็จะเป็นจากจากจากหนอดนะคะ boy nos นะคะจากหนอดนะคะ มันก็จะเปลี่ยนเป็นบูเอนัสนะคะบูเอนัสนะคะบูเอนัสนะคะ t ร a ดดินะคะคำว,ว่า t รัดนะคะก็คือให้กระดกลิ้นขึ้นไปข้างบนนะคะมันก็จะเป็น t ร a ดดินะคะ t รัดดิตรัดดินะคะตรงเดีลยวเราก็จีบฟันยิ้มหวานๆค่ะตรัดดินะคะ <laughs> จากท่านผู้ชมจะเข้าใจน้ำปุยบอลไีม แกก็เล่นเบาหัวไปนะคะอย่าซีเรียสอะไรมากมายนะคะก็ในเมื่อแปนนขับนะคะท้าหม่านะคะให้ปุยซ้อนให้ปุยอันเอาเข้าไปนะคะซึมซับไปวันละคลิปวันละคลิปมันก็เป็นความหมูนะคะปุยหวานนะรู้ไว้ดีกว่าแมนบอละคะรู้ไว้มันก็บอเป็นยังเบาหูก็บอเป็นยังค่ะเพราะว่าชีวิตประจําวันนะคะ มันกับแต่ละคนกับใช้ชีวิตการดาเนินชีวิตแตกต่างกันออกไปนะคะแต่ว่าการที่เรามีความรู้มันดีที่สุดค่ะแมนบลล่ะนะคะสกอตเลยนะคะบูเอ纳斯นะคะบูเอัสตรัเดนะคะบูบีบูนะคะบูเอนะคะโอ้เ oh, ืมอมีแล้วนะคะลืมว่าอ e, ีมันเป็นเอในสเปนก็คือ B นะคะ bu e นะคะ n a s นะคะ bu buenas นะคะ atra de นะคะกระดกลิ้นนะคะ tra de นะคะก็คือ r a t a นะคะ t a r นะคะ D E นะคะ D E S นะคะเพราะว่ามันก็คือตอนสายแล้วนะคะมันก็เลยต้องมี S เ,เตอร์มานะปุ้ยคิดว่านะคะเพราะว่าตอนเสียงข้างหลังมันจะออกแบบเสียงตัวตัวตัว,ต,วตัวเน้นคำนะคะม,นม,นนะมคนันเหมือนซอเสือในภาษาอังกฤษนั่นแหละนะคะนั่นจะเป็น Buenastrades นะคะ d ดส นะคะเสียงแบบตัวตัว,ตวอ่าซอเสือนะคะ <laughs> เน้นเน้นคำด้านท้ายนะคะจากที่แบบมันจะเด็ยเฉยมันไม่ใช่นะคะมันก็เดสเนี้ยประมาณนี้ละคะ่ะแล้วก็คำสุดท้ายนะคะคำสุดท้ายบูเอนอเชนะคะบูเอนอเชนะคะสะกดให้ฟังหน่อยสิคะท่านผู้ชมอันละ ว่าวเองถามเองนะคะไม่ใช่ไลฟ์สดนะคะ <laughs> โอเค b นะคะ b u e นะคะ n a s, s, s นะคะ bu e nas นะคะ n o c h e s นะคะ n o t c นะคะ n o c h s นะคะ S e s นะคะ n o t c h e นะคะประวัติปุ้ยเคยองให้ฟังอยู่นะรู้สึกว่าตอนนั้นจะท่องเป็นไลฟ์สดหรือเปล่านะคะปุ้ยก็จำไม่ได้นะคะปุ้ยเคยท่องอยู่ทำไมถึงเวลาที่ปุ้ยสะกดคำนะคะปุ้ยชอบเรียก a r a ตัว a กับตัว e นะคะสับกันเพราะว่าในภาษาอังกฤษนะคะเอ้ในภาษาอังกฤษกับภาษาสเปนนะคะพยัญชนะก็อ่านไม่เหมือนกันนะคะคิดว่าน่าจะเคยท่องให้ฟังอยู่นะ ฟังก็ได้ครับก่อนที่จะท่องให้ฟังนะคะโชคโชคผลไม้ก่อนคะ่ะเอ๊ะบ๊แมนพืชผักก่อนนะคะเดี๋ยวเดี๋ยวเวลามันสิบ่ทันนะคะปุ้ยสิท่องให้ฟังแล้วแต่จบคลิปไปเลยคะ่ะ นี่นะคะที่ปุ๋ยบอกเวลาที่ปุ๋ยอันอา,อาปลูกนะคะมันก็จะเป็นแบบนี้ค่ะซอกนะคะมันเป็น,มนเมล็ดนะคะหัวหอมค่ะอันนี้หัวหอมสีแดงนะคะสิบยูยานะคะค่ะมันจะมีสีขาวสีแดงนะคะอยู่ที่นีมีสองสีน,นะคะเอาไปเพาะนะคะปุ๋ยว่าตั้งแต่เริ่มการเพาะยันเอามาปลูกกว่าจะได้ผลผลิตก็ประมาณสามเดือน,นะคะ่ะ ยังที่ปุ้ยปลูกในสวนนั่นแหละคะ่ะปุ้ยเพาะก่อนจังปุ้ยแยกไปปลูกนี่ค่ะ,ะบางคนบอกว่าะคะว่าอันหัวหอมเขาใส่มเมล็ดเพาะใด้นะคะน่าจะเป็นยังซีค่ะแต่ว่ามันเป็นหอมใหญ่นะนี่นะคะบักแลดิดนะคะและดิดรสชาติมันก็เหมือนชาหัวไชเท้าดีๆนั่นเองค่ะตระกูลเดียวกันกับหัวไชเท้านะคะใครไม่เคยเห็นนี่ค่ะ แดิสหลากสีนะคะสามารถย้อนดูคลิปอ่าเก่าๆของปุ๋ยได้นะคะเพราะว่าแลดิสปุ๋ยปลูกในสวนหลายรอบแล้วนะคะปลูกแป๊บเดียวได้กินค่ะไวมากค่ะกินพันตลอดเลยค่ะบักแรดิสจนว่าลดลังนี้ปล่อยไวททาพัน,นะค,ะ <G ül üyor> ค่นะกินมะพันแต่ว่าเดี๋ยวจะเริ่มปลูกใหม่คะ่ะเพราะว่าไม่มีกินนะคะลืมอ่าลืมเก็บเอาไปแช่ช่องฟิตจ้ะเพราะว่า่าเราชอบทําซุปทาก๋วยเตีย๋ยวนะคะก็มันเหมาะดีค่ะบักแรดิสนะคะี่ เห็นไหมคะมันจะมีตัวที่เขาผ่านะคะข้างในก็จะเหมือนหัวใจเท่าเลย่สวนนี่แมงลักนะคะแมงลักของที่นี่นะคะก็มันเปียกบักแตงหมอนี่แหละนะคะมันอยู่ใป่บักแตงหมอเดี๋ยวจะเอาไปปลูกเลยนะคะแต่บ้านหน้าตาแบบเวลาปลูกออกมาแล้วมันไข่ไข่โหรละาหมากเลยะคะ่ะ นี่นะคะผักสลับจะลองไปปลูกดูค่ะโอเคค่ะเดี๋ยวจะท่องนะคะท่องพยัญชนะสเปนให้นะคะรู้สึกว่าจะรวมรวมแล้วยี่าตัวนะคะก็จะขอจบคลิปลาไปกับการท่องนี่เลยนะคะก็คือ A ถึง z นะคะที่นี่ก็จะท่องเป็นนะคะซึ่งยังไม่เคยบอกนะคะมันจะเพิ่มคำว่าเชเข้ามานะคะก็คือตัว C-H นะคะ c H แล้วก็ n นะคะแล้วก็ตัวอะไรอีกเนาะดับเบิลเค่ะ a นะคะมันจะเพิ่มมาก็คือคำเหล่านี้นะคะถามว่ามันแทรกอยู่ตรงไหนนะคะพอเราท่อง a b c นะคะแล้วมันก็จะแทรกอยู่ในคำที่4ไปเลยะคะ่ะก็คือเพิ่มมาเป็น c H นะคะอย่างตัวดับเบิลเอลนะคะมันเพิ่มมานะคะมันก็เพิ่มมาต่อท้ายจากตัว L เลยค่ะก็เป็น a นะคะแล้วส่วนคำว่าตัว n นะคะ n มันก็ต่อท้ายคำว่า n เนเลยค่ะโอเคมาเริ่มท่องกันเลยค่ะจะได้จำได้เนาะวันละนิดจิตแจ่มใสนะคะเดี๋ยวเดี๋ยวจะเขียนในคลิปอื่นนะคะที่เป็นสระอ่าที่เป็นพยัญชนะแล้วก็มีคำกํากับนะคะแต่ว่าคลิปนี้ก็เดี๋ยวท่องแบบนี้ไปก่อนเนาะค่ะ r นะคะ r b c G, d A f k a c i ีโคตาค่าเอลโทษทีค่ะ m m ก็คือเนะคะแล้วก็เ n นะคะ e n ็นเอะคะเอ็ก็คือตัว n ที่มีอ่าอะไรไม่รู้นะคะข้างบนนะคะไม่รู้อ่านว่าอะไรนะคะไม่รู้เรียกว่าอะไรในภาษาไทยค่ะ แล้วก็ตัว O นะคะมีตัวนี้แล้วค่ะตัว O นะคะอ่านมันกันกับสร้างกริตเลยค่ะ O P Q R S K U นะคะ U B U B คือ V นะคะ U B L W W U นะคะ W นะคะ X ตัว X ค่ะ Y นะคะ Theta ตัว Z ค่ะ โอเคค่ะบายบายนะคะเจอกันคลิปต่อไปค่ะวัดดีค่ะ